ธรรมไม่ถูกจริต ปฏิบัติยันตายก็ล้มเหลว การปฏิบัติธรรมกรรมฐาน สิ่งสำคัญที่คนส่วนใหญ่มองข้าม หรือไม่เคยให้ความสนใจ นั่นคือ กรรมฐานที่ท่านจำแนกไว้มีอยู่มากมายหลายอย่าง ซึ่งแต่ละอย่างก็ถูกจริตของแต่ละบุคคล พูดง่ายๆก็คือ กรรมฐานใดที่ไม่ถูกจริต ปฏิบัติไปยันตายก็มีแต่คว้าน้ำเหลว นักปฏิบัติจึงสมควรเลือกเจริญกรรมฐานที่เหมาะกับจริตนิสัยของตน และอันว่าจริตนิสัยของมนุษย์ในโลกนี้ ท่านว่ามีอยู่ด้วยกันหกจำพวก ได้แก่ หนึ่ง ราคะจริต ประพฤติไปตามราคะ สอง โทสะจริต ประพฤติไปตามโทสะ สาม โมหะจริต ประพฤติไปตามโมหะ สี่ สัทธาจริต ประพฤติไปตามความเชื่อ ห้า พุทธิจริต ประพฤติไปตามความรู้จริง หก วิตกจริต ประพฤติไปตามความวิตกต่างๆ ทีนี้มาว่ากันถึงลักษณะของคนที่มีจริตอยู่หกจำพวก จำแนกออกได้ดังนี้ หนึ่ง ราคะจริต ลักษณะเด่นชัดของคนจริตนี้ มักชอบแสดงตนโออาผ่าเผย เรียกร้องความสนใจจากเพศตรงข้าม เห็นคนสวย หรือคนหล่อถูกใจ จะเกิดราคะขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ในทางพระหมายถึง สันดานที่มากไปด้วยความกำหนัดยินดี ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่ทำให้เกิดความสุขแก่กายและใจ ลักษณะของคนราคะจริต ก็ทำนองเดียวกับคนบ้าตัณหานั่นเอง สอง โทสะจริต ลักษณะเด่นของคนจริตนี้ เห็นได้ชัดกว่าคนจริตอื่นๆ คือโมโหฉุนเฉียวง่าย ใครทำอะไรผิดนิดผิดหน่อย เห็นแล้วก็โกรธเคืองง่าย ดังคำพังเพยว่า โมโหอยู่ที่ปลายจมูก หมายถึงพร้อมระเบิดโทสะทุกลมหายใจเข้าออก ทางพระท่านว่า สันดานหนักไปทางโทสะ มักก่อทุกข์โทมนัสให้แก่ผู้อื่น เป็นผู้มีโทสะเป็นเครื่องประพฤติปกติของตน สาม โมหะจริต ลักษณะเด่นของคนจริตนี้มักขี้หลงขี้ลืม สติสตังไม่มั่นคง พูดจาเข้าตำราปากพาจน มักพลาดพลั้งพูดผิดเป็นถูกพูดถูกเป็นผิดอยู่เรื่อยๆทางพระท่านว่า สันดานมีโมหะเป็นเครื่องประพฤติปกติของตน สี่ ศรัทธาจริต ลักษณะเด่นของคนจริตนี้คือเชื่อคนง่าย ถ้าเกิดศรัทธาในตัวใครแล้ว ไม่ว่าเขาจะพูดจะสอนอะไรเป็นเชื่อสนิทอย่างหัวปักหัวปั๊ม ใครตักเตือนสติก็ไม่ฟัง การกล่าววาจาดีหรือชั่วเป็นบุญหรือเป็นบาป ก็เพ้อพล่ามไปตามความเลื่อมใส ในบุคคลที่ตนเองเกิดความศรัทธา จึงมีนิสัยคล้อยตามคนง่าย มักเป็นบริวารผู้อื่นอยู่เสมอ เพราะถูกจูงจมูกได้โดยง่าย ทางพระท่านว่า สันดานมีศรัทธาเป็นเครื่องประพฤติปกติของตน ห้า พุทธิจริต ลักษณะเด่นของคนจริตนี้เป็นผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลม ได้ยินได้ฟังเรื่องราวใดมักจดจำได้แม่นยำไม่หลงลืม และรู้แจ้งแทงตลอดในเรื่องนั้นๆอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษ คือเร็วกว่าคนจริตอื่นๆชนิดเทียบกันไม่ได้เลย ทางพระท่านว่า สันดานเป็นพุทธิจริต มีความรู้อันหลักแหลมเป็นเครื่องประพฤติปกติของตน หากออกบวชจะบรรลุมรรคผลได้เร็วมาก หก วิตกจริต ลักษณะเด่นของคนจริตนี้ เป็นผู้อ่อนแอในทุกเรื่องราว มักนึกคิดแต่เรื่องที่สร้างความวิตกกังวล เดือดเนื้อร้อนใจตนเองอยู่เสมอ หวาดระแวงผู้อื่นอยู่เป็นนิจ ได้ยินได้ฟังเรื่องอะไรมา ก็มืดมนจนใจจนปัญญา ไม่อาจรู้แจ้งได้ง่ายๆเหมือนพวกพุทธิจริต เพราะมัวแต่กังวลกับอดีตและอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ส่วนปัจจุบันก็เหมือนพายเรือในอ่างน้ำหากออกบวชต้องเร่งทำความเพียรอย่างหนักกว่าผู้อื่นเป็นทวีคูณ ทางพระท่านว่า สันดานมีวิตกเป็นเครื่องประพฤติปกติของตน อันหนึ่ง ในจำนวนจริตทั้งหกจำพวก ทางพระท่านว่า มีปัญหาอยู่ที่พวกศรัทธาจริตและพวกพุทธิจริต กล่าวคือ ศรัทธาจริตนั้น ถ้ามีมากเกินไปท่านก็ไม่สรรเสริญ พูดอย่างนี้หลายคนอาจสงสัย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นไปได้ เพราะการทำบุญบริจาคทาน หรือการปฏิบัติธรรมก็ดี ย่อมต้องประกอบด้วยศรัทธาอันแรงกล้าเสียก่อน แต่ในที่นี้ทางพระท่านกลับไม่สรรเสริญศรัทธาที่มีมากเกินไป เพราะเหตุใด ก็ตอบได้ว่า คนที่เชื่ออะไรง่ายๆ พอมีใครมาพูดมาสอนอะไรที่แปลกใหม่หน่อยก็หลงเชื่อเขาไปหมด ไม่มีการนำมาพินิจพิจารณาให้ถ้วนถี่ด้วยสติปัญญาเสียก่อน ถ้าไปเชื่อสิ่งที่ดีก็ดีไป แต่ถ้าไปเชื่อในสิ่งที่ผิดๆสิ่งผิดนั้นจะถูกจดจำฝังหัวฝังจิตฝังใจยากที่จะถ่ายถอนไปจากจิต และพยายามทำตามความศรัทธา คือเชื่อผิดๆไปชนิดหัวชนฝา กว่าจะไปศรัทธาในอาจารย์คนใหม่ที่สอนถูกสอนตรงความจริงก็อาจสายเกินแก้เสียแล้ว คือแก่งอมหมดไฟในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นเอง ทางพระท่านจึงสอน ไม่ให้ทุ่มเทศรัทธาคือความเชื่อในเรื่องราวต่างๆ ในครูบาอาจารย์ต่างๆ ในคำสอนต่างๆโดยมีหลักกาลามสูตรสิบประการให้ใช้พิจารณา ใคร่ครวญดูอย่างถ่องแท้เสียก่อนด้วยสติปัญญาตนเอง แล้วจึงจะปล่อยศรัทธาความเชื่อออกไป จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง ท่านจึงไม่สรรเสริญคนที่มีศรัทธาจริตมากเกินไปนั่นเอง ส่วนศรัทธาที่ท่านสรรเสริญ ต้องเป็นศรัทธาอันประกอบด้วยปัญญาพิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างตามหลักกาลามสูตรเสียก่อน แล้วจึงค่อยเชื่อไปตามความจริงอันนั้น ศรัทธาดังกล่าวนี้จัดว่าเป็นศรัทธาอย่างถูกต้อง ทางพระท่านจึงสรรเสริญ สำหรับพุทธิจริต ดูอย่างผิวเผินเหมือนจริตที่ดีวิเศษเหนือกว่าจริตอีกห้าจำพวก เพราะเป็นจริตของคน ที่ประกอบไปด้วยปัญญาอันแก่กล้าล้ำเลิศยอดเยี่ยม ศึกษาเรื่องอะไรก็จดจำและรู้อย่างแตกฉานได้ในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าออกบวชทำความเพียรไม่นานก็อาจบรรลุมรรคผลขั้นใดขั้นหนึ่งในจำนวนสี่ขั้น คือ โสดาบันสกิทาคามีอนาคามีและอรหันต์อย่างเร็วพลันมิทันช้า แต่เวลาเดียวกันก็เป็นผู้ยึดถือในความคิดของตนเป็นใหญ่ เพราะรู้แน่แก่ใจว่า มีสติปัญญาแหลมคมกว่าผู้อื่น ภาษาสมัยใหม่เรียกว่า คนมีอีโก้สูง ถือความคิดอ่านของตนดีวิเศษกว่าของความคิดผู้อื่น บางครั้งทำให้ครูบาอาจารย์สอนสั่งยาก เพราะศึกษาไม่นานก็เกิดอีโก้ นึกว่ามีความรู้สูงกว่าอาจารย์เสียแล้ว ถ้าเกิดมิจฉาทิฐิขึ้นในตนก็ยากที่จะแก้ไข หรือแก้ไขไม่ได้เลย ทางพระท่านจึงไม่สรรเสริญพวกพุทธิจริต ท่านสรรเสริญคนที่มีศรัทธากับปัญญาที่เสมอกัน คือเมื่อมีศรัทธาก็ต้องมีปัญญาเป็นเครื่องกำกับ เพื่อให้สามารถเลือกเชื่อเลือกรู้นั่นเอง กล่าวถึงตอนนี้ ลองพิจารณาดูตัวเองให้ดี ว่ามีจริตตรงกับจำพวกใด โดยพิจารณาด้วยใจเป็นกลางๆ เหมือนตัวเองเป็นคนอื่น อย่าพยายามพิจารณาเข้าข้างตัวเอง ด้วยการเลือกอยู่ในจริตที่ถูกใจที่สุด เพราะไม่มีประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน มีแต่ทำให้หลงทางจนกู่ไม่กลับ เมื่อเลือกจริตได้ตรงกับตนเองแล้ว ให้เลือกกรรมฐานดังต่อไปนี้ หนึ่ง พวกราคะจริตควรเลือกเจริญอสุภกรรมฐานสิบ กายคตาสติหนึ่ง เพราะทำให้เห็นสังขารน่าเกลียดน่าชัง คลายราคะในใจลงได้ สอง พวกโทสะจริต ควรเจริญนินกสิณ ปีตกกสิณ โลหิตกสิณ โอทาตกสิณและพรหมวิหารสี่ สาม พวกโมหะจริต ควรเจริญอานาปานสติ เพราะกรรมฐานนี้เป็นอุบายเครื่องผูกสติ ไม่ให้หลงลืมง่าย สี่ พวกศรัทธาจริต ควรเจริญพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวตานุสติ ห้า พวกพุทธิจริต ควรเจริญมรณสติ อุปสมานุสติ อาหาเรปฏิกูลสัญญา และจตุธาตุววัตฐาน หก พวกวิตกจริต ควรเจริญอานาปานสติ หรือกรรมฐานที่สบายแก่จริต เช่น อรูปกรรมฐานสี่ ภูตกสิณสี่ ปฐวี อาโป เตโช วาโย ขอให้ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เลือกกรรมฐานที่เหมาะกับจริต แล้วยึดถือเป็นแนวทางเพื่อความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมต่อไป เนื้อหาของเรื่องก็มีเพียงเท่านี้